สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัศริยารักษายศ รหัส 2231 นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี คณะวิทยาการจัดการ สาขาเอกการจัดการทั่วไป และมีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มอีก 4 คน ซึ่งมีรายชื่อสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ 1. นางสาว Siranee Noppakhun รหัส 2241 2. นางสาวอรพันธ์แสงอรุณ รหัส 2225 3. นางสาวชโลธรแซ่เอียะ รหัส 2224 และ 4. นางสาวจันทรัตน์ปิ่นวงเพชร รหัส 2238 วันนี้ดิฉันและเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มจะมานำเสนอเรื่อง การจัดหาเงินทุนระยะสั้นนะคะ ซึ่งมีเนื้อหาและรายละเอียดดังนี้ค่ะ การจัดหาเงินทุนจากแหล่งระยะสั้นนะคะ เป็นการจัดหาเงินทุนเพื่อใช้สำหรับความต้องการใช้ระยะสั้นนะคะ ส่วนมากเป็นความต้องการสำหรับเงินทุนหมุนเวียนนะคะ โดยเฉพาะเงินทุนหมุนเวียน ภายในรอบระยะ เวลาบัญชีนะคะ และให้มีกิจการมีสภาพคล่อง เงินระยะสั้นนะคะ ซึ่งเป็นเงินทุนที่มีระยะน้อยกว่า 1 ปีนะคะ เป็นเงินทุนที่เกิดการก่อภาระผูกพันกับบุคคลภายนอกนะคะ โดยนำไปลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนนั่นเองค่ะ ซึ่งแหล่งเงินทุนระยะสั้นนะคะ ก็แบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ 1. เครดิตการค้า 2. ตราสารพาณิชย์ และ 3. เงินกู้ธนาคารพาณิชย์ค่ะ
เครดิตการค้า เครดิตการค้ามี 3 รูปแบบคือ 1. บัญชีเงินเชื่อหมายถึง ผู้ขายสินค้าส่งสินค้าให้กับผู้ซื้อพร้อมทั้งใบแจ้งหนี้ ซึ่งแสดงรายการต่างๆ เกี่ยวกับราคาสินค้า จำนวนสินค้า ยอดเงินที่ต้องชำระ โดยผู้ซื้อไม่ต้องเซ็นหลักฐานใดๆ ที่แสดงความเป็นหนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ขายจะมีการตรวจสอบฐานะทางการเงินของผู้ซื้อก่อน 2. ตั๋วเงินจ่าย ในกรณีนี้ผู้ขายจะขอให้ผู้ซื้อลงนามในตั๋วสัญญาใช้เงิน เพื่อรับรองสภาพการเป็นหนี้ ตั๋วสัญญาใช้เงินนี้จะระบุวันที่ที่ผู้ซื้อจะต้องชำระเงินไว้อย่างชัดเจน 3. ตั๋วแลกเงิน เป็นวิธีการที่ผู้ซื้อต้องเซ็นรับรองการเป็นหนี้ไว้เป็นหลักฐาน ผู้ขายจะออกดราฟให้ผู้ซื้อเซ็นรับรองว่าจะชำระหนี้ภายในกำหนด และเมื่อถึงกำหนดจะให้นำดราฟนั้นไปขึ้นเงินที่ธนาคารใด เมื่อผู้ซื้อเซ็นแล้ว ดราฟก็จะกลายเป็นตั๋วแลกเงิน และตั๋วแลกเงินนี้สามารถนำไปลดในท้องตลาด เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันที ข้อดีของเครดิตการค้า 1. เป็นแหล่งเงินทุนที่มีอยู่ทั่วไปและหาได้ง่าย 2. ไม่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น 3. การขอเครดิตการค้าไม่ต้องทำเป็นทางการ 4. เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่มีเครดิตพอที่จะหาเงินจากแหล่งอื่น 5. มีความยืดหยุ่นสูง เช่น อาจจะเลื่อนเวลาการชำระเงินได้
ตราสารพาณิชย์ ตราสารพาณิชย์คือ ตั๋วสัญญาใช้เงินที่มีอายุสั้นประมาณ 3 วันถึง 9 เดือน ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ออกโดยบริษัทที่มีชื่อเสียง มีฐานะทางการเงินที่น่าเชื่อถือ และสัญญาว่าจะจ่ายเงินแก่ผู้ถือตั๋ว ตลาดตราสารพาณิชย์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. ตลาดตราสารพาณิชย์ที่ขายผ่านผู้ค้าหลักทรัพย์ ซึ่งผู้ค้าหลักทรัพย์จะคิดค่านายหน้าจากผู้ออกตราสาร ตลาดตราสารพาณิชย์ที่ขายโดยผู้ออกโดยตรง วิธีนี้ผู้ออกตราสารจะขายให้นักลงทุนโดยตรง ผู้ซื้อตราสารอาจจะเป็นธนาคารพาณิชย์ สถาบันทางการเงิน หรือบริษัททั่วไป โดยซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหารายได้นะคะ ข้อดีและข้อเสียของตราสารพาณิชย์ ข้อดี 1. อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้น 2. ไม่ถูกจำกัดโดยกฎหมายเหมือนการกู้ยืมเงินจากธนาคาร 3. ไม่ต้องมีหลักประกัน ข้อเสีย ผู้ซื้อตราสารมีเงินทุนจำกัดในบางช่วง ทำให้การขายตราสารไม่เป็นตามที่คาดไว้ 2. ผู้ออกตราสารพาณิชย์มีปัญหาทางการเงินจะขาดความน่าเชื่อถือ ทำให้ ขายตราสารได้ยากนะคะ
เอาละค่ะ ต่อจากนี้เราจะมาเรียนรู้เงินกู้จากธนาคารพาณิชย์กันนะคะ เงินกู้จากธนาคารพาณิชย์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือ 1. เงินกู้ชนิดไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ เงินกู้ชนิดไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็คือ เงินกู้ประเภทที่สามารถชำระหนี้คืนในตัวมันเองได้ ซึ่งหมายความว่าสินทรัพย์ที่จัดหามาโดยการใช้เงินกู้ที่ยืมนี้มา รายได้ที่ได้กลับมาเปลี่ยนเป็นเงินสดไหลเข้ามาพอเพียงที่จะชำระหนี้เงินกู้ดังกล่าวภายใน 1 ปีค่ะ 2. เงินกู้ชนิดมีหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ เงินกู้ชนิดมีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็คือ กรณีที่ธนาคารเห็นว่าผู้กู้มีความสามารถในการจ่ายเงินไม่เพียงพอ จึงกำหนดให้มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อลดความเสี่ยงทางการเงิน แต่ธนาคารจะพิจารณาจากกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจากความสามารถในการดำเนินงานของธุรกิจค่ะ และก็เงินที่ได้รับจากการขายหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันค่ะ
สรุปว่าการจัดหาเงินทุนระยะสั้น เป็นการจัดหาจากการให้สินเชื่อทางการค้าตราสารพาณิชย์ และเงินกู้ระยะสั้น ซึ่งเป็นการจัดหาเงินทุนหมุนเวียนให้เหมาะกับกิจการแต่ละประเภท ภายในระยะเวลา 1 ปี ในการจัดหาแหล่งเงินทุนระยะสั้นให้เหมาะสมแก่ธุรกิจมากที่สุด ควรพิจารณาข้อดีและข้อเสียประกอบการตัดสินใจ ในส่วนของข้อดี คือมีความรวดเร็ว ระยะเวลาที่ได้รับเงินเร็วกว่า ตลอดจนรายละเอียดและเงื่อนไขในการกู้ยืมมีไม่มาก อีกทั้งยังมีความยืดหยุ่น เนื่องจากการกู้ยืมระยะสั้นมักใช้กับการหมุนเวียนตามฤดูกาลหรือตามวัฏจักรของธุรกิจ โดยมีเหตุผล คือหนี้ระยะสั้นมีต้นทุนลอยตัว มีข้อจำกัดน้อย ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานในการกู้ยืมมาก แต่หนี้ระยะยาวอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า และอาจมีเงื่อนไขในการกู้ยืมมากกว่า ตรงกันข้าม การจัดหาเงินทุนระยะสั้นยังมีข้อเสียอยู่บ้าง คือ ถ้าธุรกิจใช้เงินกู้ระยะสั้นเป็นจำนวนมาก อาจจะไม่สามารถจ่ายชำระหนี้คืนได้ทัน และในฐานะทางการเงินของธุรกิจไม่ดี เจ้าหนี้อาจไม่ขยายเงินกู้ ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาได้ ถ้าธุรกิจเงินกู้เงินระยะยาวดอกเบี้ยจะคงที่ แต่ถ้าเป็นระยะสั้น ดอกเบี้ยจะมีลักษณะขึ้นลงในบางช่วง ถ้าธุรกิจกู้เงินระยะสั้นจำนวนมาก อาจทำให้ความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยลดลง ส่งผลกระทบถึงความมั่นคงของธุรกิจ